โทณพราหมณ์อุบาสกผู้ระงับศึกชิงพระบรมสารีริกธาตุ บุคคลผู้เกิดร่วมสมัยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าล้วนมีความสำคัญในการสืบทอดพระพุทธศาสนาและยังพุทธศาสนาให้แผ่กว้างไปยังนานาประเทศ แม้แต่อุบาสกทั้งหลายที่เป็นผู้มีความรู้ดี มีความสามารถดีมีความประพฤติดีการสร้างประโยชน์ตนประโยชน์คนอื่นและประโยชน์ร่วมกันหรือสาธารณะเพราะมีเรื่องกล่าวไว้ทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติซึ่งว่าด้วยการสร้างบุญกุศลอันเป็นผลให้เกิดบารมีคือคุณธรรมที่ทำให้ถึงฝั่ง หรือคุณความดีที่บำเพ็ญอย่างยิ่งยวดเพื่อบรรลุธรรมที่เป็นจุดหมายอันสูงยิ่ง โทณพราหมณ์อุบาสกเป็นผู้หนึ่งที่เกิดมาร่วมพุทธสมัยกับพระพุทธองค์ ในสมัยนั้นโทณพราหมณ์เป็นอาจารย์ใหญ่ในภาคพื้นชมพูทวีป บุคคลที่เกิดขึ้นในเรือนของผู้มีตระกูลโดยมากผู้ที่ไม่ได้เป็นศิษย์ของโทณพราหมณ์ไม่มีเลย โทณพราหมณ์เป็นผู้ชำนาญวิชาไตรเพทได้สั่งสอนบรรดาศิษย์มาเป็นจำนวนมากมายเหลือขนานับ และทำหน้าที่ที่สำคัญยิ่งในการระงับความวิวาทระหว่างบรรดากษัตริย์และพราหมณ์เจ้าเมืองทั้งหลาย ที่ต่างมีความมุ่งหมายจะมาขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์จึงทำให้สงครามชิงพระบรมสารีริกธาตุไม่เกิดขึ้นท่านได้ทำหน้าที่เป็นคนกลางแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ดังมีเรื่องบันทึกไว้ในพระบาลีคัมภีร์ติกนิกายรำลึกมหาวรรคแห่งมหาปรินิพพานสูตร ขอน้อมนำพุทธศาสนิกชนย้อนไปในวันถวายพระเพลิงพระพุทธองค์ครั้นการถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระพุทธองค์เรียบร้อยแล้ว พระเจ้าอชาตศัตรูพระราชาแห่งแคว้นมคธได้ทรงสดับข่าวว่าพระพุทธองค์เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่เมืองกุสินารา พระองค์จึงส่งราชทูตไปหาพวกเจ้ามัลละเมืองกุสินาราว่า พระพุทธองค์เป็นกษัตริย์แม้เราก็เป็นกษัตริย์เราควรจะได้ส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้มีพระภาคเจ้าบ้าง ส่วนพวกกษัตริย์ลิชวีเมืองเวสาลีพวกกษัตริย์สกยะเมืองกบิลพัสทรงอ้างถึงความเป็นพระญาติกับพระพุทธองค์พวกกษัตริย์ทุลีเมืองวัลกัปปะพวกกษัตริย์โกสิยะเมืองรามคามพราหมณ์ผู้ครองเมืองเวทัตถิปกะและพวกกษัตริย์มัลละเมืองปาวา ต่างได้สดับข่าวว่าพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานในกุสินาราได้ทรงส่งราชทูตไปหาพวกเจ้ามัลละเมืองกุสินารา เพื่อขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ เพื่อจะทำสถูปและฉลองพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ เมื่อบรรดากษัตริย์และพราหมณ์ต่างต้องการพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์พวกเจ้ามัลละเมืองกุสินาราได้ปฏิเสธกับราชทูตเหล่านั้นว่าพระพุทธองค์ทรงปรินิพพานในบ้านเมืองของพวกเรา พวกเราจะไม่ให้ส่วนพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ การส่งคณะราชทูตและบรรณาการไปของบรรดากษัตริย์และพราหมณ์เจ้าเมืองเหล่านั้นย่อมมีการเตรียมกองทัพไปด้วย พระเจ้าอชาตศัตรูทรงเตรียมจตุรงคเสนามีกองกำลังทัพสี่เหล่าโดยเข้าล้อมเมืองกุสินาราไว้อย่างแน่นหนา จอมทัพเหล่านั้นได้ส่งพระราชสารยื่นคำขาดต่อมัลลกษัตริย์ทั้งหลายจะแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้แก่พวกเราหรือจะสู้รบกับพวกเรา มัลลกษัตริย์ทั้งหลายได้ตอบออกไปว่าพวกเราไม่ได้อาราธนาให้พระพุทธองค์เสด็จมาปรินิพพานที่เมืองของเราแต่พระพุทธองค์เสด็จมาปรินิพพานเอง รัตนะคือแก้วอันใดเกิดขึ้นในบ้านเมืองของท่านทั้งหลายแล้วท่านทั้งหลายที่จะไม่ให้รัตนะอันนั้นแก่เราชื่อว่ารัตนะที่เสมอด้วยพระพุทธรัตนะไม่มีในโลกมนุษย์พร้อมทั้งเทวโลกพวกเราได้รัตนะอันประเสริฐสูงสุดเช่นนี้แล้วจะไม่ยอมแบ่งให้แก่ใคร ท่านทั้งหลายจะสู้รบก็ยินดีเป็นไรเป็นกัน ต่างฝ่ายต่างทำอหังการทะนงตัวใช้มานะคือความถือตัวขู่คำรามต่อกันและกัน มีคำปุจฉาว่าถ้าหากเกิดสู้รบกันขึ้นข้างไหนจะมีชัยมีคำวิสัชนาว่า ถ้าหากเกิดสู้รบกันข้างกษัตริย์มัลละเมืองกุสินาราจะได้ชัยชนะเพราะเหตุไรเทพยดาทั้งหลายที่มาบูชาพระบรมสารีริกธาตุจะต้องอยู่ข้างฝ่ายกษัตริย์มัลละเมืองกุสินารา ในขณะนั้นโทณพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ใหญ่ของบรรดากษัตริย์ในชมพูทวีปได้ขึ้นไปยืนอยู่บนเชิงเทินของปราการ และได้กล่าวซึ่งเป็นการร้องประกาศห้ามไม่ให้เจ้าเมืองเหล่านั้นทำการสู้รบกันพวกเจ้าเมืองไม่ได้ฟังเสียงของโทณพราหมณ์ที่ร้องห้ามดังๆขึ้นเช่นนั้นจึงจำใจได้กล่าวว่า ท่านผู้เจริญเสียงนั้นฟังแล้วเหมือนเสียงของท่านอาจารย์นี่ แล้วทุกคนต่างหยุดเงียบเสียงลงทันทีโทณพราหมณ์รู้ว่าเจ้าเมืองเหล่านั้นได้ยินเสียงของตนต่างเงียบเสียงและนิ่งเฉยแล้วโทณพราหมณ์จึงกล่าวว่า ดูก่อนท่านผู้เจริญทั้งหลายขอพวกท่านจงฟังคำอันเอกของข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ทรงเป็นผู้กล่าวสรรเสริญขันติการจะร่วมประหารกันเพราะส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นอุดมบุคคลเช่นนี้ไม่ดีเลย ขอพวกเราทั้งปวงจงยินยอมพร้อมใจยินดีแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นแปดส่วนเถิดขอให้สถูปจงแพร่หลายไปในทิศทั้งหลายชนผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าไม่ใช่พวกท่านแต่เพียงพวกเดียวเท่านั้น ทุกคนควรได้ส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ด้วยกันทั้งนั้น แล้วโทณพราหมณ์กล่าวรับอาสาแบ่งพระบรมสารีริกธาตุถวายแก่เจ้าเมืองทุกเมืองบรรดาเจ้าเมืองเหล่านั้นพร้อมกันยินยอมยกให้โทณพราหมณ์เป็นคนกลาง เพื่อทำการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ โทณพราหมณ์จึงสั่งให้เปิดรางทองที่เก็บพระบรมสารีริกธาตุฝ่ายเจ้าเมืองทั้งหลายได้มายืนอยู่ใกล้รางทองนั้น พวกเจ้าเมืองทั้งหลายพอได้ทอดพระเนตรเห็นพระบรมสารีริกธาตุทั้งหลายมีสีเหมือนทองคำต่างพากันรำพันว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงเป็นพระสัพพัญญูแต่กาลก่อนข้าพระองค์ได้เห็นสรีระของพระองค์มีวรรณะดังทองคำประดับด้วยพระมหาบุรุษลักษณะสามสิบสองประการด้วยพระพุทธรัศมีวรรณะหกประการ งามรุ่งเรืองด้วยอนุพยัญชนะแปดสิบประการแต่บัดนี้เหลือเพียงแต่พระบรมสารีริกธาตุที่มีสีเหมือนทองคำ นับว่าเป็นบุญวาสนาบารมีของกษัตริย์และราชทูตทั้งหลายได้เห็นอภินิหารปรากฏเป็นมหัศจรรย์ยิ่งนักต่างองค์ต่างหมอบกราบถวายอัญชลีอภิวาทสิ่งอัศจรรย์ตามพระพุทธอธิษฐานปรากฏดังนี้คือผ้าห่อหุ้มพระพุทธสรีระชั้นในหนึ่งผืนและชั้นนอกสุดหนึ่งผืนคงเหลืออยู่ตามปกติไม่ถูกไฟเตโชเผาไหม้ มีพระบรมสารีริกธาตุที่ปรากฏอยู่ไม่ได้แต่กระจัดกระจายคือพระเขี้ยวแก้วทั้งสี่พระรากขวัญหรือไหปลาร้าทั้งสองพระอนุนหิสะคือกระดูกกรอบหน้าผากหนึ่งพระทนหรือฟันทั้งหมดสี่สิบองค์ส่วนพระบรมธาตุที่แตกกระจัดกระจายมีสันฐานต่างกันสามขนาดคือ ขนาดโตเท่าเมล็ดถั่วแตกขนาดกลางเท่าเมล็ดข้าวสารหักขนาดเล็กเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด การแบ่งพระบรมสารีริกธาตุที่โทณพราหมณ์ผู้ได้รับความไว้วางใจจากพวกกษัตริย์ทั้งหลาย ได้จัดการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นสิบหกทนานให้พระนครละสองทนานมอบถวายให้กษัตริย์และราชทูตทั้งแปดหัวเมืองนำไปประดิษฐานเป็นสิริมงคลแก่พระนครของตน พระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดของพระพุทธเจ้ามีอยู่แปดส่วนประดิษฐานอยู่ในชมพูทวีปเจ็ดส่วนพญานาคนำไปประดิษฐานไว้ในรามคามหนึ่งส่วนพระเขี้ยวแก้วสี่องค์องค์หนึ่งอยู่ในดาวดึงสวรรค์องค์หนึ่งอยู่ในแคว้นคันธาปุระองค์หนึ่งอยู่ในแคว้นกลิงคะและอีกองค์หนึ่งอยู่ในเมืองนาค เป็นอันว่าพื้นมหาปฐพีนี้ได้เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอยู่หลายแห่งด้วยกัน ขอท่านทั้งหลายจงตั้งใจนอบน้อมพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นของหายากโดยนับเวลาหนึ่งร้อยกัปส่วนพระทนสี่สิบองค์พระเกศาและพระโลมาทั้งหมดทวยเทพเจ้าได้อัญเชิญไปองค์ละหนึ่งองค์และไปประดิษฐานไว้ในจักรวาลหนึ่งหนึ่ง ในขณะที่โทณพราหมณ์กำลังใช้ทนานทองตวงแบ่งพระบรมสารีริกธาตุได้ถือโอกาสฉวยพระเขี้ยวแก้วเบื้องขวาเก็บซ่อนไว้ที่มวยผม ท้าวสักกะเทวราชทรงสำรวจดูว่าใครหนอได้ฉกฉวยเอาพระเขี้ยวแก้วเบื้องขวาซึ่งเป็นปัจจัยแห่งการตรัสเรื่องสัจจะสี่พระองค์ทรงเห็นว่าโทณพราหมณ์ฉกฉวยเอาไว้ จึงคิดว่าแม้โทณพราหมณ์ก็ไม่สามารถกระทำสักการะที่สมควรแก่พระเขี้ยวแก้วนั้นได้ พระองค์จึงอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วจากมวยผมของโทณพราหมณ์วางลงในพระอบทองคำ แล้วทรงนำไปยังเทวโลกประดิษฐานไว้ในพระจุฬามณีเจดีย์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ฝ่ายโทณพราหมณ์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วหาพระเขี้ยวแก้วที่ซ่อนไว้ไม่พบจึงคิดว่าทนานทองคำนี้มีฐานะดังพระบรมสารีริกธาตุจึงทูลขอทนานทองคำนี้ และนำไปบรรจุในพระสถูปที่ก่อสร้างขึ้นซึ่งเรียกว่าตุมพระสถูปแปลว่าพระสถูปบรรจุทนานทอง ปัจจุบันพระบรมสารีริกธาตุแพร่กระจายออกไปจากชมพูทวีปคือประเทศจีนทิเบตญี่ปุ่นศรีลังกาสุวรรณภูมิคือเวียดนามพม่าลาวเขมรและไทยเนื่องจากพระมหากัสสปะเถระเจ้า ได้เข้าฌานสมาบัติปรากฏอนาคตังสญาณเห็นแจ้งปรากฏว่าในอนาคตการต่อไปภายภาคหน้า พระบรมสารีริกธาตุที่กษัตริย์ทั้งหกนำไปจะไม่ปลอดภัยจากภัยหลายประการภัยจากโจรภัยจากพระราชา ภัยจากประชาชนเสื่อมความเลื่อมใสศรัทธาและจะมีศาสนาอื่นมาเบียดเบียนจึงได้นำพระบรมสารีริกธาตุเกือบทั้งหมดมาฝังไว้ใต้ดิน พระมหากัสสปะเถระเจ้าผู้ทรงอภิญญาได้ตั้งจิตอธิษฐานทำพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากเมืองต่างๆให้เคลื่อนลอยมาปรากฏหากพระบรมธาตุส่วนใดสมควรสถิตอยู่ณสถูปเจดีย์ที่เดิมก็คงให้ทรงประทับอยู่อย่าได้เคลื่อนออกมาครั้นพระเถระเจ้าอธิษฐานจิตกระทำพิธีบวงสรวงบูชาพระบรมสารีริกธาตุแล้ว ปรากฏว่ามีพระบรมสารีริกธาตุเสด็จลอยมาทางอากาศเป็นดวงแก้วใสคล้ายดวงดาวที่จรัสแสงพุ่งตกลงมาจากท้องฟ้าเป็นจำนวนมาก เป็นที่น่าอัศจรรย์พระเจ้าอชาตศัตรูและพระมหากัสสปะดำเนินการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพร้อมให้จารึกอักษรลงในแผ่นทองคำระบุคำจารึกว่า พระเจ้าธรรมาโศกราชจอมจักรพรรดิจักเป็นผู้นำพระบรมสารีริกธาตุเหล่านี้ออกแจกจ่ายไปทั่วทุกหัวเมืองในแผ่นดินชมพูทวีปพระพุทธศาสนาล่วงเลยมาถึงสองร้อยสิบแปดปีปรากฏเป็นไปตามคำทำนายของพระมหากัสสปะเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราช ได้เป็นผู้พบพระบรมสารีริกธาตุนั้น เนื่องด้วยพระโมคคัลลีบุตรตัสสะเถระผู้ทรงอภิญญาญาณเห็นอนาคตการต่อไปภายหน้าว่าพระพุทธศาสนาจะเสื่อมคุณในชมพูทวีปแต่กลับเจริญรุ่งเรืองในเขตปัจจันตชนบทโดยเฉพาะในสุวรรณภูมิประเทศ จึงได้จะส่งพระอรหันตสาวกแบ่งสายออกไปเก้าสาย สายที่เก้ามีพระโสนอรหันต์และพระอุตรอรหันต์พร้อมด้วยสาวกรวมห้ารูป เดินทางไปยังสุวรรณภูมิประเทศพร้อมกับนำพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานพร้อมเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ให้แพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวาง พระบรมสารีริกธาตุในประวัติศาสตร์ของไทยได้มีพระอรหันต์เจ้าทั้งหลายเดินทางทั้งทางบกทางเท้าและทางเรือสำเภานำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ตามหัวเมืองสำคัญต่างๆเช่นนครศรีธรรมราชนครปฐมกรุงศรีอยุธยา เมืองลำพูนเมืองเชียงใหม่เมืองลำปางและหัวเมืองชนบทอื่นๆจากหลักฐานตำนานการสร้างเจดีย์พระธาตุหริภุญชัยนครลำพูนพระเจดีย์ลำปางหลวงนครเขลางพระเจดีย์พระธาตุดอยสุเทพนครเชียงใหม่เมืองลำปางและเมืองชนบทอื่นๆจากหลักฐานการสร้างเจดีย์พระธาตุเหล่านี้ปรากฏหลักฐานว่า กษัตริย์ล้านนาในสมัยโบราณข้าราชการบริพารพระสงฆ์และประชาชนต่างยืนยันการเห็นปาฏิหาริย์การเสด็จออกมาของพระบรมสารีริกธาตุบ้างเป็นดวงแก้วใสคล้ายดวงดาวลูกกลมโตเท่าผลส้มจังหวัดลำปางมีปรากฏการณ์อภินิหารจึงเรียกวัดนั้นว่าวัดพระธาตุเสด็จมีวัดอุมลองวัดบ้านเวียงวัดดอยป่าตาล มีปรากฏการณ์พระธาตุเสด็จไปเยี่ยมหากันได้ระหว่างสามวัดณเมืองแพร่ก็มีตำนานเวลาปรากฏการณ์พระธาตุเสด็จไปมาหากันได้เช่นวัดพระธาตุช่อแฮพระธาตุแช่แห้งเป็นต้น ในบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับพระบรมสารีริกธาตุแสดงปาฏิหาริย์มีปรากฏเป็นหลักฐานมากมายเช่นศิลาจารึกสมัยกรุงสุโขทัย กล่าวถึงพระมหาเถระศรีสัทธาราชจุลามณีแห่งสุโขทัยได้ไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุอันมีพระเกศธาตุ ได้พบสิ่งอัศจรรย์โดยพบเห็นพระธาตุเหล่านั้นแสดงปาฏิหาริย์ด้วยประการต่างๆเช่นพระบรมธาตุเสด็จไปในอากาศสว่างเหมือนสายฟ้าแลบบ้าง ล่องลอยเป็นดวงดาวสุกใสสว่างบ้างเปล่งแสงฉัพพรรณรังสีเป็นประกายรุ้งแผ่รัศมีพุ่งออกมาเป็นสีเหลืองชมพูแดงเขียวขาวในสมัยสมเด็จพระราเมศวร พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ทอดพระเนตรเห็นปาฏิหาริย์พระบรมสารีริกธาตุเสด็จออกจากพระเจดีย์ของวัดเก่าโบราณในพระนครศรีอยุธยา พระองค์ทรงเลื่อมใสจึงรับสั่งให้สถาปนาพระมหาธาตุสูงถึงสิบเก้าวามียอดฉัตรสูงถึงสามวาณที่นั้น ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้เคยทอดพระเนตรเห็นพระบรมสารีริกธาตุแสดงปาฏิหาริย์หลายครั้งโดยเสด็จออกเป็นดวงกลมโตลอยมาบนนภาเวียนเป็นทักษิณาวัตรจากตำนานที่บันทึกไว้พระนเรศวรมหาราชได้พบปาฏิหาริย์ของพระบรมสารีริกธาตุเสด็จถึงสี่ครั้ง ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์มีหลักฐานปรากฏเป็นจดหมายเหตุเล่าถึงในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะที่ทรงผนวด ได้เสด็จไปนมัสการพระปฐมเจดีย์พร้อมด้วยพระสงฆ์หลายรูปครั้นเวลาค่ำพระองค์เสด็จขึ้นไปสวดมนต์แล้วได้อธิษฐานจิตขอให้เกิดสิ่งอัศจรรย์ให้ปรากฏอันจะทำให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธายิ่งขึ้น และหากพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประดิษฐานอยู่ณภายในเจดีย์ หรือยังประดิษฐานเหลืออยู่ในโลกก็ดีขอเทพยดาผู้ทรงฤทธิ์ผู้เฝ้าดูแลรักษาจงมีเมตตาแบ่งพระธาตุนี้สักองค์สององค์ จักได้นำไปบรรจุไว้ในพระพุทธรูปที่หล่อใหม่มีพระนามว่าพระสัมพุทธพันนี และอีกองค์หนึ่งบรรจุไว้ในพระเจดีย์เป็นที่สักการะบูชาในกรุงเทพ ครั้นเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาประทับที่กรุงเทพประมาณหนึ่งเดือนในคืนวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดได้พบองค์พระบรมสารีริกธาตุ ที่ฐานพระพุทธรูปสององค์ซึ่งต่อมาพระบรมสารีริกธาตุทั้งสององค์นี้ทรงให้บรรจุไว้ในพระพุทธรูปสัมพุทธพันนีและพระเจดีย์สุวรรณผลึก และพระองค์ได้ทำการสถาปนาปฏิสังขรณ์พระปฐมเจดีย์ซึ่งแต่เดิมเป็นองค์เจดีย์ขนาดใหญ่แต่ชำรุดทรุดโทรมปรักหักพัง จากอดีตการอันยาวนานนับแต่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์และเข้าสู่พระนิพพาน คงเหลือไว้เป็นอนุสรณ์วัตถุธาตุคือพระบรมสารีริกธาตุซึ่งได้แผ่กระจายไปอยู่ณประเทศที่ประชาชนเลื่อมใสศรัทธาเคารพบูชาเท่านั้น ประชาชนผู้เลื่อมใสต่างเดินทางไปบูชาพระเขี้ยวแก้วที่ประเทศศรีลังกาแต่ละวันนับจำนวนได้เป็นเรือนแสน แม้พระเขี้ยวแก้วที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนประชาชนชาวไทยและต่างชาติทั่วทุกทิศต่างก็พากันไปกราบไหว้สักการะบูชากันอย่างเนืองแน่น นับจำนวนได้เรือนแสนเรือนล้านการพบเห็นสิ่งใดในโลกจะเป็นโคตรเพชรโคตรทับทิมหรือสิ่งวิเศษอื่นใดก็ตาม จะไม่เกิดความร่มเย็นอิ่มเอิบสุขใจเท่ากับการที่พบเห็นพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นสิ่งประเสริฐยิ่งเป็นสิริมงคลสูงสุดในชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ตามประเพณีของชาวชมพูทวีปที่อารามพระศรีมหาโพธิมณฑลจะมีการอาราธนาพระบรมสารีริกธาตุให้มหาชนนมัสการเป็นประจำทุกปี ในบันทึกของพระถังซัมจั๋งได้กล่าวถึงการเข้าร่วมในงานนี้มหาชนจะถวายเครื่องบูชาด้วยดอกไม้เครื่องหอม และนมัสการพระบรมอัฐิธาตุใหญ่บ้างเล็กบ้าง เมื่อนมัสการเสร็จจะนำขึ้นประดิษฐานในพระสถูปตามเดิม ในครั้งนั้นเกิดมหัศจรรย์ขึ้นแสงไฟในห้องอับแสงลงเพราะถูกขับด้วยแสงประหลาดส่องแสงประภาสไปทั่วทั้งภายในและภายนอกเป็นแสงเบญจรงค์เป็นรัศมีพวยพุ่งไปในนภาลัยสว่างไสวไปทั่วดินฟ้า แม้บนเวหาดาวเดือนก็อับแสงไปสิ้นความสว่างได้ปรากฏนานเท่ามื้ออาหารแล้วจึงค่อยๆหายหมดไปการต่อมาได้เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ที่สำคัญขึ้นอีกสองครั้งคือครั้งที่หนึ่งต้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ประมาณสองทุ่มสมัยพระสุเมธาธิบดีอดีตเจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา ท่านได้เห็นความมหัศจรรย์ในลักษณะคล้ายกันพร้อมคณะภิกษุสงฆ์และสาธุชนบริเวณมณฑลพุทธคยาครั้งที่สองระหว่างวันที่หนึ่งถึงเจ็ดตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีกท่ามกลางสายตาของคณะพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนณพุทธคยามหาวิหาร เรื่องราวความมหัศจรรย์ของพุทธานุภาพพระบรมสารีริกธาตุยังคงมีอีกมากมาย พวกเราในฐานะเป็นชาวพุทธนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระบรมศาสดายิ่งได้ศึกษาและปฏิบัติพระธรรมของพระพุทธองค์ ยิ่งเกิดอานิสงส์แก่ตนจะได้เห็นแจ้งธรรมน้อมนำเอามาชำระกิเลสตัณหาออกจากใจให้เบาบางหรือขุดสำรอกออกจนหมดสิ้นจะเข้าถึงพระนิพพานในอนาคตการเป็นแน่แท้ จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เปรียบมิได้ในสรรพสิ่งทั้งปวงในโลกนี้ ดังเรื่องราวของท่านโทณพราหมณ์อุบาสกผู้ได้บรรลุมรรคผลในชั้นที่สามคืออนาคามีผล การที่โทณพราหมณ์ได้พบพระพุทธองค์และเกิดความเชื่อเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามีเรื่องบันทึกไว้ในพระบาลีคัมภีร์อังคุตตรนิกายจตุกนิบาตแห่งจักรวรรคในโทนสูตรพระพุทธองค์ทรงเห็นว่าโทณพราหมณ์ผู้นี้จะได้สำเร็จสามัญญผล ผลที่เสมอกันสามประการจะสรรเสริญคุณของเราด้วยคำสรรเสริญชื่อโทนคชิติ หรือการบรรลือของโทณพราหมณ์ หนึ่งหมื่นสองพัน บทและเมื่อเราปรินิพพานแล้วโทณพราหมณ์จะได้ระงับความวุ่นวายใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในชมพูทวีป แล้วจะได้เป็นผู้แบ่งอธิธาตุของเราพระพุทธองค์จึงได้เสด็จพระพุทธดำเนินไปตามทางนั้นเพื่อให้โทณพราหมณ์จะได้เห็นรอยเท้าของพระพุทธองค์ แล้วโทณพราหมณ์จะตามรอยเท้าไปแล้วพราหมณ์จะถามปัญหาต่อพระองค์ พระองค์จะแสดงสัจธรรมให้พราหมณ์ฟัง พราหมณ์จะได้บรรลุมรรคผลชั้นที่สาม ส่วนโทณพราหมณ์ได้เห็นรอยพระบาทที่พระพุทธองค์ทรงอธิษฐานไว้ คือพระพุทธองค์มีพระประสงค์จะแสดงเจดีย์คือรอยพระบาทแก่ผู้ใด ทรงอธิษฐานปรารภถึงผู้นั้นว่าบุคคลผู้นั้นจงเห็น เมื่อโทณพราหมณ์ได้เห็นรูปจักรคือรูปกงรถพร้อมด้วยกำหนึ่งพันซี่ในรอยพระบาทจึงคิดว่ารอยเท้าเช่นนี้ใช่รอยจะไม่ใช่รอยเท้าของมนุษย์เป็นแน่ จึงเดินตามรอยพระบาทไปและได้เข้าเฝ้ากราบทูลถามว่าพระพุทธองค์เป็นเทวดาหรือเป็นคนธรรพ์หรือเป็นยักษ์หรือเป็นมนุษย์หรือ พระพุทธองค์ตรัสว่าตถาคตไม่ใช่บุคคลเหล่านั้นตถาคตเกิดในโลกเจริญเติบใหญ่ในโลกแต่ตถาคตอยู่เหนือโลกไม่ติดอยู่ในโลกอาสวะเหล่านั้นตถาคตได้ละหมดแล้ว ท่านจงจำตถาคตไว้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าและทรงแสดงธรรมแก่โทณพราหมณ์เมื่อโทณพราหมณ์ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธองค์ได้สำเร็จพระอนาคามีผล โทณพราหมณ์ผู้เป็นอุบาสกที่ได้เป็นพระอนาคามีเป็นผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธองค์เป็นผู้มีบารมีเป็นอาจารย์สั่งสอนศิษย์มากมาย จึงเป็นที่ยอมรับของเหล่าบรรดากษัตริย์ในชมพูทวีปทำให้สามารถระงับเหตุที่จะเกิดสงครามเก้าทัพได้ ด้วยบารมีเหล่านั้นเหล่าพุทธศาสนิกชนขอน้อมระลึกพระคุณด้วยความเคารพบูชาอย่างสูงสุด แด่โทณพราหมณ์อุบาสกในพุทธกาล